สวัสดีพี่น้องสวัสดีสุโมงสบอนด์ดเลยนี่ตอนถับกอสูซองบอกไก่เนาะพี่น้องมนี้ก็มา6ซองสวัสดีพี่น้องขอดาวแต่ก็มูเพื่อนใช่ไหเนาะสมัยเรียนทำกันสวัสดีสวัสดีเพื่อนก็มีซองยูทูปพี่น้องเอาบทสบายมาได้เหรอซื้อซองได้เชียวเซาดินเซาดินอ๋อเซาดินพี่น้องพี่ว่าขับไปติดตามได้ทั้งซองยูทูปซาดินเข็ดเกี่ยวกันยังไงอ่ามี อย่างชาวดินพาเราแล้วก็เป็ดกับเพลงกับนัง่แหละโอ้นังยังเวีนังโปด้ะนีหนักสเดงสดงเลี้ยมึงโน่ยี่สะเดงผีหนอหมูทำไมเรียนรำกานไะโตใหญ่บ่มันหิวเขาได้มั้จนสั่นสดงมืดนะมมึงมีหิวมาใส่ฮึนี่นะผี่นอ ล <Yeah. S 1> ำพะหันเพอหม่เพินเอาเนี่ยมาหาพี่น้องเชิญแฟนใหม่ไวดาพ่อครูหักวันอาทิตยวันที่ททส,สิีเลยวันมาเล่นทาเลยดแน่นอนได้ชีชีกง่เราได้จัดแบบกำนัลลอยว่านเขาบรเวณงไฟที่เดืยดต้องยนปฐมเินหินอ้ เด็กเรียนต้องเยี่ยมเซลเขาป้อมูลหักเขาไปเส้หมูงานแต่งชาวดินพี่น้าะข้อมหมูกูไปกับมึงไรเหนรอข้อมูลหักกูมีขู่หักมึงมีขู่หักละฮะเออมึงมีขู่หักไปคอสอ่ะกูกับบุ๋มมีกันกูได้มีแต่ขู่ใจมึงก็ไปกันหลังสาวมึง เออเนาะโอ้โอ si กูจะไปกับอิลคินแล้วกูจะไปกับอิลคินแล้วอิลคินแล้วมาสก่กูเออิคินมาไปล้มื่อนี้วันที่อะไรวะหาลูกเะเอ้นด้วยเอาีกไ้่เล้นกินเปนยางบเนกะปนี่บน่เขากระป้นเอี่วัวนจะได้ไม่อมเลอ่ะ โค้งแม่งแม่ไหนแม่ีีไก่ครับเด็กวนงพีไก่เหรอผีเผาใช่เออหัวใจยังไงหัวใจหมูอาอไหนจะกินจ้ะ ทำงานคาราชการนะเทำานี่นะาการเบสนั่บางอันนี้นะเรื่องแบะอางนี้นะสาม่ใ่วันนี้บ่เรื่องเบะกินนมแบะอไหรมันกินยีนมแบะกินะก็ดีใจเนาะเอากรปเอากรปิเอเอ ไอบริเ็นมากันมาบริอยู่ร่วมกันมาหนสิบกว่าปีเนาะมเ,เสียมมาดิแซมเอปีบอ่จ็ดปีเหรออสิบเอ็ดปีแล้วเนาะเจดปีปเจ็ดปีพี่น้องบริพอ,อกอันจนจนผอ,อนี่จะได้มาหพปอกันเนาะอือจนหอ,อนี่

ไปได้ฮอนมือจะบไปไดมโอเคเสร็ไป okay, ไปงานแต่งเจ้าจดินที่แบบมือไ่มแต่ทิ่งานเท่านี่แหละไม่โอมีแนถี่เนาะใกลมาบุติดจีพเคนคนเีจะตายเลยแซวเลยแซวตรงนี้ีตีเป็นฟองไรไมนเู้ เออเห็นติดกัมเรียนนอนขัดแล้วแนวเดียวพอดีถึงวันทีชนะพอดีโตกันชวนลักยินออกไปเลยนัดกันทางเดียวกันอาหมกเลี้ยงเรี่ยงสิโท้ฮาร์ขับวางบนอยู่บ้านบนอยู่ใช่ไหมเบยนึ่กับโทฮาร์นะเบยมันอยู่บ้านบ่งมีอยู่ไทยอยู่แล้วกัมเรียน ตอนแรกเนาะกูคิดว่าพวกเบียงได้สิได้เำาวงจันทร์แม่นไม่ได้ขอเราเบียได้พักเวียงหมดลมเออพวกเบียงไม่ลมก็ได้แบบเบียลมโมแล้วตอนตอนเย็นอะเบียเวี้ยลมลมก่อนเวียงลมอะไรก็กมก็อ๋อผมเรียนไปโรงเทดมากมากไปได้ข่าวเปีเอาลูกหนึ่งได้ไหม อืินน้ำเหอบักเหมักหมดนี้นงงนคืออไอืเคื่อน่พนหนึ่งหมดมดก็ได้ลูกแล้วเนาะอืโทหากันยุหบักหมดนะก็คือ,มอมมหมดมาฮาโต้มนันวะโคตรไปฮอะแต่ว่าจะไ,ได้กระยาบเนะอืมแต่ละคนไปหอดเบิร์คันโมยูเลยพอกันเบิร์นะเชียบเลยนะอืมอมดนเลยชิบกูปีไม่ได้พอกันเน,ดนดาะ โอ้วิซาสุดใส่นอใส่โอ้เอาไปเล้วได้นี่ว่าพี่น้าโจก็ไหนเออน้องสาวเต้งไงน้องสาวเต้งก็ใารก็เห็นเพจส้มยูทูปนี่บอกแค่เดือนเลยสองเดือนแล้วมั้งเอาไปอันน่งเป็นยังสุดนะนังยำมันดีสุดเลยเผ็ดเกี่ยวกับยังเที่ยวเปกันเนี่ยันบ้าในที่ชีวิตชีวิตบ้านเทาเห็นไปหาอยู่หากินแล้วเถี่ยว ไม่กล่อง,ตงเตงอนเลื่ลน้องสาหลา่าพื่อนจำได้เลยเออในนอนอ<ด>่นี่นน <c oughs> นะเขาบุกช่วงเตรียมงานแต,ต,ต่งบได้อัพคลิปลงเป็น,น,นอะไรนะช่วงในเบรกกอนมีคลิปเจ้านาตาต่อช่วงขาดน้อยนนเนาะแมตชตเอนออกแบบเองเนด้ไหอกแบบเองวันนี้ออาแบบเองแต่บุยาบทอดที่โตกับข้าเชฟห้ยากจั ูตองหาหาก่อนเลยหาคนมาแต่งกับกูกอนหาไอ้มั่โนีเนี่ยเชียวมีห้างใหม่แถวบานกูมีะนี่ให้เนาะแล้วเอาเลยขาดเงินหมดเยมึงห้ามาก่อนห้างใหม่กน้ำนมายบคใส่ะก็ได้บเยนของเฮานะบอใได้ไหม เออโอเคโอเคของเขานี่ยี่ราได้ใส่เบ็ดหน <laughs> ุ่มซามชิง่ายว่ามันกินอันนี้กินบนเรือป่นี้หมกินแต่แมวง <laughs> านเมากินต่อพวกไอกิน <laughs> พื่อนก็นยังวัลเวเสีโอ้ยมึงยังได้ชมกู <ขอ S 1> ตังน,นี่ยังเสียวไควอยยไตไปมึงยังมีลายคนซอยกูเห็ดดองไม่ใครซอยด้วยมนจะเรียนเนี้ยไ,ไ,ไ,ได้กินในของกูอะไรกูจะใหเสียวมัว<อ>นยังเด็ดตลอดอันนี้คือดนเอหนันงคิด บ่มีเวลาไงปฏิบัติหมูม่จ้องกันใช่ยู่สวรรค์ไปเรื่อยๆนะมันโบเป็นรักเป็นแรงเลยเรา,าไปเรื่อยๆนะกนินจะให้จกเจอได้ได้ไหมกันนะเอาไปหามันแหละไปหามันเป็นทรหามันเอาอยู่ในกล่องนม่หมด มันเห็นยังอยู่ปรบสองตินไะไรเลตินอะไรอนี่มหมองละเนาะนี่ี่างนเนาะธนาคารนางขายเล็กจอนด้วยใช่มันมีฮะเรียนเป็นฮะฮันเขาเองนะบอได้ฮันฮันมังติดเองนะบมดแล้วฮานเอาเลยนะอือเขาตั้งฮานของขาขายเละแบบ มาตาเฉียวมาเอาเลยเฉียวเลยบางนงิจมหิวเขากินอะไใช้ได้ป่าด้นห่านเพลห้าได้บางนงนมันตองฝ่าด้มันหิวอยู่จิเบอบบนี่ขาล อยากเขาบบโบเบาไปามเพชรพยามาขัดกันปะมือเป็นเลยมือเ่นเลยเพอ่อนปะมือเป็มือเจะซื้อหรือปูแม่นไปใช้เสียบแต่ละมือวันได้ไปใช้แต่ละมือจีดหาแต่คลิปห่ามด้ไปลงลงคูเบื่อป่ลงคู่มือ

โอเคพี่น้องทอันี่นี้ก็จบลงพี่น้องจะพี่น้องก็พอกันไปขึ้นมาขอบคุณพ่อคุณร้านขอบคุของใจนะที่นำโชคคิดไก่พอกันไปขึ้นมาด้ายนพี่น้องยิน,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 สสน,น,นดีเป็นอย่างใด